เอา มาเป็นปุ่มคักแท้เลยนะ ว่าว่าบังจะเอาเมื่อเสียเงินนี่ดึงลงมาดึงลงมา
เอายัง
เอาเอารูปมัน <laughs> โอ้ย
เออ
ว้า คือแท้เฮ้ยคือแท้ เธอเอาเลขอย่างปกติ เธอเอาเลขอย่าง
เลยฮะ
เออเธอก็เอาไกลๆหน่อยกว่า มันมันใกล้พ้น
โอ้เวนก็เลขนี้แล้วชุดแล้วนี่นะ
บอก
ไก่นี่ใส่
ใกล้
จบแล้ว
ยังจบ
เอามันชุดแล้ว
เออไปจ้ะ
ไก่ชุดแล้วนี่นะ
โอ้เราเอาให้เป็นพวงอยู่พุ่นนะ อ่าคัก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 
โมมี่เหรอ
แม่น้องเมฆ <laughs> เอาไปไป มาเลย มาจับจับจับ
เอาไหนเริ่มวัน
จับอืม โอเคเอาไปไว้คอยบัดนี้ <laughs> คอย นี่นะเธอ ดึงดึงอันนี้มันมาอีกเนาะ
แล้วมัน
อืม อ่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เริ่มบ้านนี้เด้อ
สบายดีเด้อบัดสุโขสุคนเนาะ นางงามเพิ่น เตี้ย <laughs> เออ ยังบดเบิดเอ้หนังงาทางเทิงนั้นอ่ะ วิธีเก็บกาแฟ ลากไปแบบซี่ตลอดบ่ แบบมันอยู่อยู่พุ่นกะเฮ็ดไปซี่บ่
แบบนี้แล้ว
โอ้บ่ได้คัดกระตาแบบ
มักน้อยด้วยนะ
อ๋อคิดว่าสิเฮ็ดคืออันนั้นนะ
เก็บก็พี่หน่อยหาใช่
แม่นเฮ็ด เก็บคืออันในอย่างนะ ในเงินน่ะนะ <laughs>
ให้มันต้นมันต้นหาค่อยกกเลยมันชุก
เออ อันนี้มันห้าวเนาะมันไม่ได้เน่าเนาะ
ตัวมันดำมันหา
อืม ตอนนี้ก็ตากอยู่ ใกล้สิแห้งแล้ว
ตายจนแบบนี้แม่
ก็ตากจนว่ามันค้อนพุ่นนะ
จนแบบว่าเขาเป็นย่องย่องย่องแบบ
จนสีดำ
แบบคือมัน
จนเขาสั่นค้อน
อ๋อกลักกลักกลักเหรอ
จังสีได้คันสั่นมันก็สีมันก็
โอ้ มันบ่แห้งเนาะ อันนี้คือวิธีเก็บกาแฟ มาบวิวมามาอยู่อยู่พี่บ่ เจ้ามาหาผัวอยู่ทางนี้เด้อวิว <laughs>
หมดไป ฟังหมดเลย
ล้างหมดแล้วลูก
มันมีหมด
อ่ะ
<laughs> เสียว
เฮาบ่เคยเห็นจักเทื่อเฮา เพิ่งสิมาเห็นครั้งแรก มาบ่วิวอยู่พี่
เคยเห็นแต่ว่าอันคนเคยเห็นงานกันเลยว่าคนปักเซ
เคยเห็นแต่ในรูปนะแบบว่าบ่ได้เห็นตัวจริงแบบนี้ นั่นเลยว่า โอ้ อันนั้นก็เก็บกาแฟพร้อมกินแอปเปิ้ลพร้อมอันนั้นก็ได้ เออได้ธรรมดา นางยองค่อย จัก
อ้าว
เอาไปใช่ละให้น้องนะลูกเขาในแล้วบ่ เอาไว้ให้แล้วนั่นน่ะเอาไปใช้น่ะของแม่ได้น่ะ เอาไว้เอาไว้ให้แม่เด้อ แม่เสียเมื่อผ่าเงิน <laughs> อาดเวทของแม่ล้นตาย นางวิวเลย ฮะ เวทกอง โอ้ยรถผุดมึงเนี่ยเสียงรถนะ
ใครเป็นบ่เป็นยาง
อืม
อ๋อนึกว่ารถไฟแดง
รถขนกาแฟขนพักเพื่อนเฮ้ย คักว่าวิวคักบ่ คักบ่ดุ คักบ่เก็บกาแฟนะ
แม่ดูนะแม่
แต่อากาศไปสิก็เป็นแต่นั่นอยู่เนาะ เป็นแต่เก็บอยู่มันหนาว คักบ่ให้มวนบ่ให้ มาเอาลูกเคยอยู่พี่เด้ออยากได้อยากเก็บกาแฟน่ะ
ทางมาเลยเฮ้ยหาผู้ก็สิเอาเลยเฮ้ย
อืม
ได้บ่เขาจ่อยจักไปทางไหนทางนาจัก
แล่นน้ำดังเขาแล้ว แล่นได้วิวเอ้ยสมัยนี้แล่นไปน้ำรถได้วิว <laughs> อยู่ชื่อว่าได้ได้วิว พอวิว จะสิแล่นไปน้ำบ่ลูก
เหมือนมันมันสิ
อืมสมัยนี้ ผู้น่ะมึงแน่มึงแน่โอ้งาดกแท้นะ ฟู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 
พักพวกง่ายๆนะพวก
พักอะไร อ่า
อืม
คุณน่ะไปไปไปทางไหนวะ ไปทางไหนไปเอองามงาม ผู้ลูกสาวข่อยก็บ่เคยเห็นหมากกาแฟ
ทั้งหมดเลยเหรอ
เขาหูได้ล่ะ
หมดของหูค่อยหมดยังหมดหมดดำบ่
อืมเสือไม่อ้วนมั้งเนี่ย
อืม
บางงานมันเหนียวเนาะดึงลงบางอันกับมา
อืม
ขั้นดวงบ่เจาะมันบ่หัก ขั้นดวงเจาะมันบ่หักนะ
อีหลาจะเฮ็ดล่นเด้อ
เอาเสื้อ
อีหลาจะถิ่มมันเด้อ อีหลาจะถิ่มเด้อ
อืมงามแท้ดี
โอเคบ่
เอางาม
อย่าถิ่มเด้อ วางไว้วางไว้ วางไว้วางเออ วางแห้งแท้หล่นบ่เลย อืมนานนานนานเฮ็ดใส่อีก มาใส่ก้นใส่ดากให้เลย
อันนี้เขาว่าหมู
โอ้ย กันสิบ่งุ่มเพิ่นมาใส่ก้นใส่กันก็ได้
ขึ้นอยู่สาว
อืมแทงบ่แทงมีอ้วนบ่ ได้ยังฝากไอทิศนะ ได้ยังฝากไอทิศมาปักเจนะ
เม็ดกาแฟเห็นอยู่
ฮะเอาเม็ดกาแฟมาฝากไอทิศบ่ ไอทิศหน้าเหี่ยวอยู่แล้ว
อันนี้แบบว่าไม่ต้องพูดไม่ได้ว่าตากแดดข้าว
เออก็เสียเอาไว้ นะวิวนะ
ไม่เมื่อย
เอากาแฟมาฝากไอทิศไอทิศก็สิว่าหมากอีหยังอันนี้ ผู้เอาไปไว้น้ำมูลผู้
บ่เคยเห็นกับบ่ฮู้แล้วเนาะ
อืม หมากยังแม่ว่าได้นี่
ถ้ามันก็เคยน้อยหันกินแต่
บ่ อ๋อกินก็ได้ตอนนั้นนะ โอ้
ตัวนี้ก็กินได้คือกันแต่มันบ่หวานพอตัวนั้น
ลองชิมมึงดูหะใบ ลองชิมมึงดูหะ
นั่นมันเป็นอะไรอ่ะนี่นะ
ลองชิมมึงดูหะ
ไปเบิ่งข้างหลังเบิ่ง
แล้วว่ากินก็ได้
ของงานพุ่นล่ะ
บ่อันนี้ก็กินได้แล้วว่ะ
แต่มันบ่หวานพอตัวเนาะ มันหนักมันบ่หลาย
ยังเอ้ยเอาเงินมาให้อ๋อค่าเก็บกาแฟบ่
จ้าจ้าเก็บกาแฟ
เอาละว่ะย่างมาเลยเอาเงินเอาละว่ะ
จ้าเก็บกาแฟว่านี่
อืมพวกแน่พวกแน่น้องให้นะลูก อ่า
เก็บไว้เดี๋ยวเงินเก็บไว้
เก็บกาแฟบ่ค่ะเก็บกาแฟ โอ้ยคือใจดีแท้ โอ้เก็บไว้เก็บไว้ครับเก็บไว้ โอ้ย่างมาเอาเงินให้เอาละว่ะ เก็บไว้ไป อืม เนื้องาทั้งเทิงเป็นปุ่มคักเลยเนาะ
เดี๋ยวเป็นขอเป็นขอเนาะ
อืม
อันนี้เป็นหลอกว่าหลอก มือเป็น
เป็นดอกใหม่ เดี๋ยวมานี่ก็บ้านได้ดอก
อ๋อจังนั้นมันก็เป็นไหมวะนี่ โอ้
ดอก
เฮาเฮาก็บ่ได้บ่ได้คั่วอย่างมันเนาะ
เอาไปยังหน่อยได้เนาะเสียงอย่างมันเนาะ
อืม มันหักได้มันก็โป่งขึ้นมาอีกน่ะ อืม คักคักคัก เบี้ยมันก็เนาะไอ้น่ะ เบี้ยมันก็เฮาเพาะเองละวันนี้
อืม
เก็บเข้าเฮ้ย อืม เก็บแบบคืออันนั่นไง
ได้แบบนี้ว่าผมได้เมาอันเนี้ย
เก็บแบบ เออแบบอัน
แบบเมา
แบบเมา เก็บแบบเมา
เก็บแบบไปบ้านเนี่ย
เก็บไปตอง <laughs> เก็บ บื้นบื้นแต่ว่าอุ้ยคงกันชิล่น <laughs> ไว้เก็บไว้นะไป <laughs> บื้นบื้นแล้วว่ะ <laughs>
เนาะ
มาบื้นบื้นเฉยใช้เงินเพิ่นเอาไปถิ่มแล้วบ่นะ
ใช่เลย
จัก
ใช้เงินจะได้ละ ใช้เงินเลยโอ้ยเป็นเชือกมาถุงเสือ
ว่าโตหูจักเสื่องอีก อืม เนี่ยเอาเมื่อฝากสั่งเงินก่อน เอาไปไปไปท้ายรถก่อนเดี๋ยว
นี่ใครหัว
บอนะถ่ายเพียง เปลือง อยากได้ก็ไปถ่ายเอาเองมาเลย เก็บในเสือลูกสาวนะ <laughs> นั้น บ่ได้มาจ่อยบัด
อย่าดื้อลูกอย่าดื้อ
ไป ไปอย่าเก็บกาแฟกะสิจับให้ไปเก็บ
เออตั้งละเอาละมาที่อีกเยอะ
ยังตัวนี้เนาะ อันน่ะ
มันพ่อท่านอยู่เว้ย
อันน่ะใบอันนั้นมันห่าวแล้วบ่นั่นน่ะ น่ะ เด้ อ่า
นั่นไอ้อ้วนที่จะถามมาหยอกนี่ผมว่า
หืม ยัง
มาหยอกคนเยืองนะ
อ๋อ มันคือ มันคืออย่าง มันคือสิขาย มันคือสิขายบ่ได้หรอก ไปโอ้ยหน่อย ไป สอนเฮือนเด้ เนี่ยพอตีฟ้านะคะชอบ
งามอ่ะ
อืม
ได้อยู่ไสกัน จะหาเงินเฮ็ดเองอยู่
บอกกล้าอ้าปากเลย
ว่าเฮ้ยมันปักเลยดิอ้วน
เดี๋ยวไปหาเห็ดนะ บอกกล้าอ้าปากอยากเว้าหรอก เบิ่งแม่
เป็นดอกเป็นยัง พักน้อยเนาะ
อืม ตีฟ้าตียังค่ะครับ
ชองมากัน
งามเนาะหลังไงรีรอโพดโพ เฮ็ดยังไงก็ต้อง มีเงินได้นี่ ขายกาแฟเนาะ ฮะไปมามา
เฮ้ย
เป็นพัวเป็นพัว
มาทางนี้ดึงมาก
เก็บเก็บเก็บ เก็บจ้ะเก็บ เก็บเก็บเก็บเธอ
มาไงใช่เนาะ
อืม
มันชุกอะ สุดอิ่มนะ
จนอิ่มดิเฮ้ย
มาพี่น้องเอ้ยคนมันนอก
ปิดจนอิ่ม
ไปเห็นกาแฟ
ปิดจนอิ่มดิเฮ้ย เอาสีกล้องเจ้าคือสีกล้องข่อยคือเพื่อนวะ
ไปไง
ของเจ้าคือสีปากเจ้าคือสีสมๆแบบของข่อยคือบริสุทธิ์ปานใด
เนี่ยเอามันมันแบบเพิ่นตากอุ้ยเอ้ยเสียดายดิ เมล็ดมันนะใหญ่ฮะ
เออ
มันตากมันเห่า
เป็นไง ขมบ่ ขมบ่ตอน
มันยังเลย มือมือ
ขมบ่ตอน
บ่ได้น่ะมันเป็นสิดิมันมันบ่แห้งเลย
บ่ เฮากัดนี่ขมบ่
บ่
เออขมเด้
มันแค่ขึ้นเป็นหมักตาลนะมันแบบกระกระนะอืมมันเนี่ยนั้น
คือคือตาดน้อยเนาะ
มันยังบ่แห้ง
เพิ่นเพิ่นยาเลย
มันยังมาดึงมาเนาะดึงสามัน
บรรยายเลย
ไปไปพี่น้องเลย หาล่าง
ใช้เบียกไฟแบบใดใช้เบียกไฟไหม เอาเอาไฟมาปลูกนะไว้ในสวนนะเอามาปลูกในสวนนะ
พี่
หมักไฟได้
พี่
เอา ไปชิจักเนาะ
ไปเขา
มียังเถอะเอายังลงนี่มากินนี่
เอานั่นมาดอกนั้นละดอกเดือน
เอาเอาเอาลงให้ยัง
เอาเมื่อวาน
เฮ้ยบอกบานนั่น นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องป้า มากาแฟนี่ฮะ ได้มาสัมผัส คักๆเลยนี่ นี่ มันเป็น เป็นพวกไปสิเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเลย ให้อีสังนะ นางวิวลิ เป็ดมันตอดบ่เป็น มานี่ มาพี่มาล้างมือไว้ มีมีน้ำ
บุ๊ ได้ทำกันเลย
ถ้าล้างถ้าล้างในห้องน้ำล้างในห้องน้ำพอ
ได้ไหม
เดี๋ยวแม่สิตักออกมาให้ โอเค ชมสวนเพิ่น โอ้อ้า เนี่ยตัวนี้ก็ดอกครับแดงครึ่งกันน่ะ อ่ะอ่ะจับให้แน่ข่อยสิ เอานี่จักทั่วนี่ ข่อยยังบ่ได้
บ่แม่มันมันล็อกทีมเดียวนั่นนะ
หืม ยังคนลก
ว่าพี่น้อง
ว้าว
บ่เห็น
แล้วนี่กัน
อืม
ล็อกนะ
มันสูง
เลือดตะวันจะไม่วัด
หมากน้อยเนาะหมากมันบอกกกมันบ่อย่างงามเนาะ
โอ้ยตัวตัวนี้หมักน้อยกว่าหมักอันนั้นเนาะนั่นหันหมักใหญ่เนาะ
เออกกมันงามเด้
ที่เราเก็บเลย
เออ มันน่ะเราหาอย่างเด้ของฝากของต้น
เห็นบ่
เนาะ นี่แต่แล้วให้
ยังหลายด้วย
ดีแต่ญาติแมงแล้วไปไปมันเปียกมันแกของน้ำมันชุ่มนี่
นี่
มันชุ่มกัน
ยามยามนี่มันบ่มี
เอาอย่ามันใกล้น้ำของน้ำมันชุ่ม
ยามแรงบ่มี
ก็หมายให้มันคำป้อมบ่
มีแต่ยามฝน เด้
มา ก็ปะคะบ่
นี่
ปะคะบ่
พักเออมันคือใบน้อยจ้ะพัก มันมีเบี้ยมันหลายครับ แต่บ่ต้องปลูกก็ได้เนาะ จะว่าบ่ เอาในมัน
แม่น แม่นบ่แม่นเราปลูกป้าไว้เห็นบ่
บ่สมมตินะ เอาไปปลูกก็คือสิได้แท้
ก็มักส้มโอ
ไม่เฉยตรงนี้
เอาส้มโอชุก
ไหน
เด้ โอ้ได้มักส้มโอ
ไหนหนึ่ง
เด้เหลือง
อ๋อนี่หน่อยนี่
อืม
ได้แล้ว อันนี้ของเราวัดบ่อยเนาะ
อืม น่าวัดนะ
เสียงเลย
เสียงเพลง
ได้แล้วเว้ยคือเสียงอื่นห้องมึงเนี่ยมามามาพี่มึงแม่น้องมานั่ง
แน่แน่แน่เกือบนะ
เดี๋ยวมาพี่ลูกแม่น้องมานั่งน่ะ
ไป ไปไปหาน้องไป
บอกบ่พังอีกแล้ว
เอ๊ะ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 มันครบเลยลูก
เป็ด
มันครบเลยลูกไป ไป
น้ำคือผูกไว้
ไปลูกไป ไปยังเธอน่ะ
บ่หัน
ผู้ยอด ผู้ยอด
เอาเป็ดบ่มาต้มมา
ไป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 ลูกอ่ะไป
มาพี่มาพี่
โอ้เรามองนะน้ำเนาะ
เมื่อกี้กันว่าผู้หญิงเลย
อืม
ใช่
ใช่ โทษทีพี่มาพี่ไปไปมาพี่
น่าอ้อย
อ้อยอ้อยนี่อ้อยเสียงคือผู้หญิงแท้
อืม อ้อย
อ้อย
มันน้ำไหม้แล้ว
อันนี้อ้อย
ด้วย
อันนี้อันนี้เลยค่ะ เอื้อยบ่นี่เอื้อย
ไพ่ไพ่ ไพ่
เอื้อยบ่ พี่เอื้อย
ยาย ไม่ตู้ลูกไม่ตู้
เอื้อยอยู่พี่
นี่ไม่ตู้นี่ไม่ตู้
แม่อ้วนแม่บายเงา
สนุก
เอ้ยน้ำเดียว
อ่าเอ้
พี่อ้อย อันนี้เลยค่ะอันนี้เลยค่ะ
ย ป้า
อันนี้เลยค่ะ
ป้า
อันนี้เลย
ป้า
เอื้อยเอื้อย
ป้าลูก
เอื้อยไหม
แม่อ้วน
ป้า
เอื้อยไหม
<laughs> เธอ จะกินเด็กนะเธอ
เอื้อยเอื้อยวะนี่
ป้าลูก
ว่าดู
ป้า
เอื้อย
ยาย
ไปไปไป ลูกว่าที่ไหน
เอ้ยป้า หลายปุ่มได้เนาะเฮ้ยว่า
อ้อย นะ
หลายปุ่มได้เนาะ
มึงแน่พูดนะเฮ้ยปอดเธอชอบ
อืม
หมากแน่นะ
อันนี้ข่อยว่าคือมันว่าคือมันเผาเนาะหมามันเผา
เครื่องแปดได้
นะหมอเมน
หมากแป๊บละบาทนะ
หมอเป็ดคือมันกะขาวแล้ววะ
เอาเขาบอกแปดขาเนื้อค่ะ
ว่าคือหมามันเผา
แม่นจะบอก
อืม
แปดแท้ เนี่ยคู่คู่น้อยเลยเนาะแม่นว่าคู่น้อย
เรือมันเผา อืม อืม
มันคือนั่นแท้เนาะ คือแปดคือปอดแท้เนาะ
เอาไหม
เอาไปเนาะ
เขี้ยวหมา จกปากนะ อืม
แม่ดูดินะเนี่ย
เป็นยัง
เป็นขาว
ข้าวอะไรกินได้ขนมหวาน เก็บไว้ในตู้อันนั้น
ว่าไปแต่สร้างท่านมีตู้คนว่า เก็บออกมาในตู้คนว่า
อ้าว เอ๊ะ ก็ก็มีตู้เลย
เจ็บดิ
เป็นอ่ะ
เจ็บกับบุ
เจ็บดิ
เจ็บกับบุกิน
ยำลิ้นเจ้าของบ่
ปะบุจก
เอาในนะ
เดี๋ยวชิวให้ เดี๋ยวชิวให้อีกเด้ <laughs> เบิ่งเอา
กัดลิ้นเจ้าของนะนี่เบิ่ง
เบิ่งฮะ
มานี่ดูฮะ
เจ็บชื่อๆเนี่ย
เอา
เบิ่ง มันเป็นตุ่มบ่หรือเป็นอะไรเบิ่ง
เป็นตุ้มเลย อืม
มาปากดู
อืม
มันหมดครบบ่
มันจะเป็นคือเจนนี่แหละ
เอากินน้ำแล้วกินกินน้ำน้องเด้อเด้อ กินกินน้ำน้องเด้อน่ะ
น่ะให้
เอ้ย
เอ้ยคนได้เอ้ยนะคนได้เอ้ยคนได้เอ้ย พี่ดู
ไม่ตู้ เอ้าไม่ตู้
นี่แม่ตู้
ไม่ตู้
ตู้
แม่อ้วนแม่บาย
อ่า
น้องน้องบิว
โอ้คนจะอยากกินเนาะ
เอ้ยวิวเสีย
เฮ้ยจ้ะมา มาเก็บกินมั้ยพี่ <laughs> เม็ดกาแฟ
แม่มึงรู้ดิน้อง
กาแฟค่ะกาแฟ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้จะต้องก็จบคลิปไปแล้ว คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ้าทองคือเก่าเนาะ มาเบิ่งกาแฟ
นี
วิถีชี่วิตกาแฟจ้า ไปแล้วจ้าสบายดีจ้าจ้า
ไม่เพื่อนเรา
อยาก อยากจะรีบลูกปูลูกกระป้า